อ่ะ ได้โอกาสแล้วนะครับ ว่ามันจะหมูหรือจะว่าจะนอนอีกคืนหนึ่งหรือว่าจะไปเดี๋ยวนี้ อ่ะคอยดู เสียแบงค์นะครับ
เต็มจัดหนัก
จัดเต็มจัดหนัก
คือเสียงเดินนี่แหละมัน
อ่ะยินดีเข้าสู่ช่อง YouTube ป๊ายันแม็คโคด่วนนะครับ
ถ้าไม่ขึ้นนะ
ถ้าไม่ขึ้นนี่ร้องไห้เลย
ต้องไปดาวร้อยสี่สิบมา
ถ้าไม่ขึ้นนี่ต้องไปเอาไอ้ร้อยสี่สิบเจเต้มาอีกคันหนึ่ง
น่าจะติดนะน้ำไม่โดนไม่ถึงใดสตาร์ทที่ไหน
แต่แบตไม่ได้
โอ้ยายตาเอ้ย ขอให้ลูกหลานได้ขึ้นไวๆเถอะจมโคลนมาแล้วคืนหนึ่ง นี่ดูผู้ใหญ่เบนนี่ คลุกดินคลุกปูนเลย เต็มที่เลยกับงานนี้
หายหมดเลย
เก่งหายหมดเลย
ผู้ใหญ่เบนกับ
ทำงานแบบไหนนี่เก่งหายหมดเลย เอาเสียบอมไปประจำหน้าที่ ไปลูก
ยืดยืดแขนให้สุดก่อนลูก ยืดให้สุดเตรียมลาก
เริ่มแล้ว
ไม่เดินป่ะ
เดี๋ยวฉันไอ้ที่เองฉัน
เอาดึงไปเสียบอมดึง
ไม่เป็นไรใช่ไหม
เอาดึงเลยดึงเลยมันมาแล้ว
เดินมาแบงค์
เอาดึงเลยดึงเลย เอาคอยดูครับท่านผู้ชม เอาบอมดึง เอาช่วยกันเร็ว เอาเอาเอาไปไป ไปไป มันหมุนข้างเดียว บอมถอยไปอีกถอยไปอีก
เอาดูไปให้จะเปลี่ยนให้
ถอยยืดแขน
ถอยไปอีกถอยไปอีกแล้วยืดแขนให้สุด
จะดูมันให้จะเปลี่ยนนะ
เออมองไปไหนเวียสำกูดเฮ้ย
กูไอ้มันเกิดเตียงอยู่ดิมาทานาจะเลยแป๊บนึง ยกเมื่อการครับ
จะจะอ้อยอาคารทมเตียง
อาคารต้มไปลงวิ่งลีกเหินหรอกเนี่ยเนี่ยตรงนั้นตัวยัวเลยสิ หรือนางลองติดหรอก
ยืด
เอาเอา
ในเว็บมายืดว่ะ
บอมยืดให้สุดก่อน ยืดให้สุดก่อน
ยืดให้สุด
ยืดอาร์มให้สุดก่อนแล้วค่อยถอยไปตั้งหลักก่อน
ถอยรถถอยรถถอยรถ
รถถอยไปรถถอยไป
เห็นไม่ต้องรอสลิดได้ไง
กดผ่านไว้กดผ่านไว้เออ เอาไป ดึง ดึงไปดึงไป ดึงดึง มันหมุนข้างเดียวอ่ะข้างนู้นไม่หมุนเลยอ่ะ เอาดึงดึง ไปไปไป เลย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 ไปพร้อมดึงดึง ขึ้นแล้วขึ้นแล้วไปไปไป ไป ดึงเลยดึงเลย ดึงดึง ไปไปดึง เออเออเออไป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  เอา
เร็วน้ำมันเลยก่อน น่าวะ
นู่น อ๋อ
นู่นช่วยยมมันก็
มัน ขยับได้ตั้งเยอะนะครับ อ่าเดี๋ยวเติมไฮดรอลิกนิดหน่อยก่อน น้ำมันขาด
ยังเครื่อง
อ่านี่มาดูนี่ข้าวเกือบเต็มอุ้มละ
เครื่องอลี
ดีนะที่มีหลัก
เครื่องพังอลี
ยึดนะ ถ้าไม่มีหลักยึดอย่างเงี้ยอันตราย
น้ำหนักเล่นหอยอะไร
เดี๋ยวจะติดตามอยู่แล้วเดี๋ยวจะเครื่องพังอลี